จิน จรินทร์ เจอกับหนิงปณิตาเรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นที่หลายๆคนในโลกโซเชียลกำลังติดตามความเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว สำหรับเรื่องราวความรักของนางร้ายคนดังคุณหนิงปณิตาและคุณจินนั่นเอง จากกรณีที่หนิงปณิตาเปิดใจครั้งแรกเคลียร์ทุกประเด็นดราม่าเผยทุกปัญหาชีวิตครอบครัว และการตัดสินใจทางเลือกครั้งสำคัญโดยได้มีช่วงหนึ่งของรายการหนิงปณิตาพูดเสียงสั่น ที่หนิงได้เล่าว่าข่าวช่วงวาเลนไทน์ตอนที่กลับมาไทยพี่ๆที่เคารพหลายท่านก็ทนไม่ไหวเรียกเข้ามาคุยแต่ก็พูดว่าจินต้องการหย่าจินมีผู้หญิงทีก็จะขอหย่าทีทุกครั้งหนิงก็ผ่านปัญหามันมาได้ แต่ครั้งนี้หนิงจะสู้ต่อและหนิงเหนื่อยมันกระทบทุกครอบครัว ทุกปัญหาต้องมีการแก้ไขทั้งสองฝ่ายแต่พอทุกคนเรียกเข้าไปคุยก็จบแบบเดิมว่าเราสองคนจะทำให้ดีที่สุด หลังจากกลับจากเกาหลีจินพูดว่าต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็จะเลิกหนิงถามว่าเราจะรับผิดชอบลูกด้วยการให้ข้อเสนอและได้ทำบันทึกข้อตกลงให้ถูกกฎหมายแต่เอกสารนี้ที่มันไม่จบอะจินไม่มาทำอะไรในสิ่งที่เขาตกลงถ้าวันหนึ่งหนิงเกิดอะไรขึ้นคนเป็นแม่จะรู้ดีกว่าความมั่นคงของลูกเรามันจะเป็นยังไงในอนาคตหนิงห่วงอย่างเดียวคือลูกและหนิงขอแค่อย่างเดียวเป็นสิ่งที่เล็กมากๆแต่อย่างน้อยให้ลูกได้รู้สึกภูมิใจว่าพ่อยังรักลูกมาก วันนี้เราเป็นแฟนกันเราต้องคิดอะไรหลายๆอย่างแบบละเอียด เอกสารฉบับนี้หนิงได้เซ็นเรียบร้อยแล้วเป็นแค่ข้อตกลงยังไม่มีการเซ็นใบหย่าตอนนี้หนิงรอเคลียร์ว่าจะทำอย่างไร เราไม่รู้แล้วว่าเราจะทำตัวอย่างจะแก้ไขปัญหาหลังบ้านให้ดีที่สุด ถ้าหนิงไม่ลุกขึ้นมาเดินนำเรื่องนี้ก็จะไม่มีวันจบล่าสุดใน ติ๊กต็อก ของธัญญา ธัญเรศได้เผยคลิปวิดีโอหลังถ่ายรายการคุยแซ่บโชว์ อี พี ที่หนิงได้ออกมาเปิดใจปมปัญหาระหว่างสามีโดยคลิปที่ธัญญาลงเป็นช่วงที่หนิงแวะเอาของที่บ้านให้ธัญญาก่อนที่หนิงจะขับไปส่งเธอที่บ้าน ซึ่งธัญญาก็ได้เผยให้เห็นจินที่ยืนอยู่ข้างๆพร้อมเขียนข้อความเล่าว่าถ่ายคุยแซ่บโชว์เสร็จคุณหนิงมาส่งพี่ย่าที่บ้าน แต่แวะเอาที่สระผมให้ดิฉันก่อนดูนางแบบนางสตรองจริง แล้วก็เจอคุณผู้ชายพอดีเขายังอยู่บ้านเดียวกันนะทุกคนส่งกำลังใจให้หน่อยเร็วคิดได้ไวๆนะจินเวลาย้อนกลับไม่ได้ เมียออกจะน่ารัก ซึ่งในขณะที่สังเกตเห็นจินนั้นก็ได้มีโซเชียลสงสัยว่า ภาพที่จินถืออยู่นั้นคือภาพของใครซึ่งพอจินหันรูปมางานนี้ทำเอาโซเชียลต่างใจฟูไปด้วยเพราะเป็นรูปของภรรยา และลูกสาวนั่นเอง